ถอดเกิบได้ขึ้นลิฟต์นะ
เอ๊ะแม่นเหรอโทษได้สปะ
ต้องถอดเกิบได้ขึ้นลิฟต์บ่ถอดเกิบขึ้นบ่ได้เด้
อ่ะโทษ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 
โจ สิพาน้องขึ้นลิฟต์แต่ว่าต้องให้น้องถอดเกิบอายบ่ถอดเด้
นี่ อ้าวไอ้คือขอโทษ
โอ้เพิ่นอนุโลมอายเด้
โอ้
แม่น อ้าวลิฟต์เปิดแล้ว
เป็นอะไร
ฮะ
อะไร
เกือบถอดไว้ได้เกือบนะ
คือเอาแบบนี้เอามี
เกสรสิลงลิฟต์แล้วพี่น้องมื้อนี้เฮ้ยลงมาเลยเลื่อน ก็ เก่งๆอยู่ ครั้งแรกกับการลงมาสัมผัสใต้ดินของเมืองไทย นี่จะให้เกสรไปซื้อ ตั๋วเด้ตั๋วรถไฟฟ้า MRT สิมุ่งหน้าไปสุขุมวิท ป๊าดนี่ไงเกสรที่เราไปเบิ่งกันนี่คือกำแพง นายน้องเก กับเกสรซื้อตั๋ว BTS เอ้ย MRT ได้ไปหน่อย
Please notify any MRT staff immediately if you see any unattended objects found in the station or on trains.
เดี๋ยวความใส่ซื่อเด้
各位乘客请注意，
ไป
请看管好您的随身物品。
เอาเป็นบ่ แต่คือเพิ่นน่ะ เอาเข้าไปแต่เลยแต่คือเพิ่นน่ะ เข้าแถวเด้อ โอ้น้องเป็นอยู่เด้
야, 이거 멋있다.
นี่ด้านในนี่ ด้านในนี่งามบ่ อันนี้คือ เพิ่นจำลองจากท้องพระโรงเด้ท้องพระโรงราชวัง
คล้ายๆ
ด้านซ้ายนี่ที่เราเห็นนะที่เราไปวัดพระแก้วนะเราจะเห็นเนี่ยกำแพงนี่เห็นบ่
โดย
น้องไปเบิ่งไกลๆด้วยนะ นี่คือกำแพง
아, 에스컬레이터 있다. 지은아, 에스컬레, 아, 저기.
นี่คือกำแพงวังที่เขาไป ก่อนหน้า แมน
ก็คือเลยเนาะ
ฮะ
ไอ้คือก็คือเลยเนาะ
ประตูก็คือเลยนะ
แม่เห็นมีฟิวคล้ายเลย
เพื่อจำลองจากกำแพงวังที่เราไปเที่ยวมาเมื่อกี้นี่ จำลองไว้บนสถานีMRT ใต้ดินแห่งนี้ เมื่อนักท่องเที่ยวขึ้นมาจะพ้อกับสิ่งที่ตื่นตาสวยงามวิจิตรศิลป์นะฮะ เป็นศิลปะแบบไทยๆผสมผสานกับความล้ำสมัย นี่มาฟังนี่ฟังนี่ เบิ่งที่ล่ะ แนวจับยังเป็นสเตนเลสทองคำหมดเด้
อุ้ย เออมันก็บ่
เป็นทองคำ
อันนี้เขาจ่ายคือ
All passengers are requested to declare your belongings.
การสั่ง
การสำหรับผู้โดยสารที่จะ ออกไปแล้วจักไปอีกฝั่งหนึ่งเด้ ขึ้นอีกประตูหนึ่งเด้ มาฝั่งนี้
อันระหว่าง บ่อนอันนั้นนะถ้าเราไปนะ
ตามที่น้องเคยเห็นอยู่ไสแบบนี้ เห็นอยู่ในไสบ้านเฮา
อันนั้นบ่ อันแล้วก็อันอยู่แถวเวียงจันทน์บ่เห็นอยู่หู
เห็นอยู่
อ๋อมันเป็นแบบกำแพงนะคะนี่ ประตูใช่
นอกจาก วัดแล้วน้องเห็นอยู่ไส หรือเห็นแต่อยู่ในวัด นี่ลิฟต์น้องอันนี้ลิฟต์
ไปพาเขาไปได้
เดี๋ยวสิพาไป สิขึ้นลิฟต์บ่โอ้สิไปถือกอยู่บ่ถอดเกิบได้ขึ้นลิฟต์นะ
อ่ะแม่นเหรอทอดได้ค่ะปะ
ต้องถอดเกิบได้ขึ้นลิฟต์บ่ถอดเกิบขึ้นบ่ได้เด้
อ่ะทอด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 
โจ สิพาน้องขึ้นลิฟต์แต่ว่าต้องให้น้องถอดเกิบอายบ่ถอดเด้
นี่ อ้าวไอ้คือขอโทษ
โอ้เพิ่นอนุโลมอายเด้
อ๋อ
เนี่ยน้องถอดเกิบก่อนสิขึ้นลิฟต์
สร้างได้ป่านนี้เลยเนาะ
หึ
อยู่ใต้ดินนะ
ว่าจะได้นะ
<laughs> มันอยู่ใต้ดินมันก็คือแบบอยู่ทางเทิงเลยนะเขาเจ้าท่านเจ้านี่นะเก่งขนาด
อ๋อน้องจะสื่อสารว่าอยู่ใต้ดินเพิ่นก็สามารถสร้าง ให้คือแบบเป็นตึก
โดย
ตอนนี้ความรู้สึกคือจังบ่ได้อยู่ในใต้ดินแม่นบ่
แมน คืออยู่แบบอันนั้นนี่เลย อยู่ทางอัน
ทางใด
<laughs> อยู่ทางอะไร
อยู่ทางตึก โอ้สิได้ขึ้นลิฟต์ง่ายอยู่บ่อุ้ยมาแล้วมาแล้ว ลิฟต์มาแล้วลิฟต์มาแล้วเบิ่ง
กดเลยนะเด้อ
กดแม่น้อง
กดอยู่เด้อ
กดลิฟต์แม่
กดปิด
แม่น อ้าว
กด
ลิฟต์เปิดแล้ว
เป็นอะไรนี่
ฮะ
อะไร
เกือบถอดไว้ได้เกือบนะ
เอาคือนี่ คือเอาแบบนี้เอามี
ถอดเกือบไว้เด้ ปิดลิฟต์
ปิด
ปิดเป็นมาละ
นี่บอก ปิดปุ้ง ปิดปุ้ง
โอ้ยเนาะ
ได้แล้ววันนี้สิได้ลงลิฟต์แล้วครั้งทำอีก
เป็นยังไงความรู้สึกแรกที่เขามาในลิฟต์
อืม
โดยไม่มีผู้ดูแล
เมาลิฟต์บ่หรือจั่งใด
ใดๆที่ไม่มีเจ้า
เขาเป็นคนเมารถเมานะเบิ่งเลยก็ธรรมดาอีสัน
ธรรมดาอยู่
งานสถานีทันที ขอบคุณครับ Attention please. We request the cooperation.
ถือไว้ดีๆเด้อเกิบมันเด้อ
Do not leave your belongings unattended. Please notify any MRT staff immediately if you see any unattended objects found in the station or on train. Thank you.
เขาจะไปฝั่งไหนเราบัดที่เนี่ย ฝั่งนี้แหละฝั่งนี้แหละแต่รอขบวนถัดไป เป็นยังไง ล้ำสมัยบ่เมืองไทย ดีบ่
ผี
อันนี้รถเมล์บ่ต้องโบกเด้ Stand here ป๊าดเทื่อแรก ไอ้เกสรนี่เพิ่นจะมีเวลาบอกเด้น้อง หน้าจอนี่จะมีเวลาบอก รถรอจักนาทีจักนาที
ตัวใดอ่ะอันนี้บ่5 นาทีนี้
แม่น เพิ่นจะมีเวลาบอกว่ารถจะมาอีกโดนปานใด ให้เรารอท่า แม่นอีก5นาที
แสดงว่าถ้า5 นาทีรถก็มาเนาะจบ
นี่คือสวรรค์ของคนกรุงเทพคือได้อยู่ห้องแอร์ ถ้าออกข้างนอกแล้วคือนรกของกรุงเทพ เลิกงาน
อันนี้คือใต้ดินเด้น้องเกสร ประเทศไทยเพิ่นมี
ข้างบนเป็นถนนเป็นตึก
รถ แม่นเทิงฟ้าก็มีใต้ดินก็มีบนเรือก็มี ในน้ำก็มี
แปลกตาแฮง
ฮะ
แปลกตา
ถ่ายรูปไปเด้อเอาไปอวดหมู่อยู่บ้าน
โดยถ่ายให้
เออ
ไปแต่ก็ต้องถ่าย
ถ่ายไว้ เมื่อก่อน
เดี๋ยวกลับไปตัดคลิป สาวลาวขึ้นรถไฟครั้งแรกจะเป็นยังไง
โอ
โชว์รูป้ถือรองเท้าอะไร รองเท้าขยายใหญ่
นี่รถอีกฝั่งแลนมา
ๆอันนั้นไปคนละทาง
เอาไหม เป็นแนวใดคือใจลอย
บ่แนมเบิ่ง
แน่มึงรถ คนหลายวะ
หลายอะ
อยากอายวะ น้องอยากอายคนพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ต้องอายเป็นตัวของตัวเองเฮาอยู่ในระเบียบนะเพิ่นเข้าแถวจั่งใดเฮาก็ตามระเบียบเพิ่นนี่ Stand here Stand here คืออาจจะเป็นจุดที่เฮาจะยืนเข้าท่าเข้าแถวเนี่ยเพิ่นเป็นระยะลูกศร
อ๋อ อืม
อันนี้ใต้ดินเด้น้อง
นั่นแหละ
แอร์เย็นบ่
เย็นแฮง
แอร์เย็นแฮง
อยู่ใต้ดินก็มีแอร์เนาะแล้วก็มีรถอันนี้นำเก็บแล้ว <laughs> ตอนบ่เคย
ความรู้สึกของน้องว่า อยู่ในใต้ดินบ่ตอนนี้ บ่ได้คิดว่าอยู่ในใต้ดินเลย
บ่
เบิ่งคือจั่งธรรมดาอยู่ด้านบนแม่นบ่
โดย
อันนี้คือความรู้สึกน้องเด้อทุกท่านเอ้ย
แล่นก็ไวนะรถฮอดไวแน่แหละ อะ
ไวบ่
โดย
ฝุ่นไปแล้วพุ่น
จอดแป๊บเดียวหนึ่ง
คลิปนี้ก็อาจจะออกสู่สายตาพี่น้องทางบ้านเนี่ยถ้าหมู่เพื่อนน้องเกสรได้เบิ่งก็ คือสิหัวเราะเนาะ
ตื่นเต้นแม่นคือว่าเนาะค่ะมึงนั่นแหละ
แต่ว่าน้องก็ได้มาแล้วเดี๋ยวนี้คือความหรูหราทันสมัยแล้วก็ความแบบที่เป็น
โดย
อีทันสมัยของคนไทยนะที่เขาได้ใช้วิถีชีวิตแบบนี้กันนะคือเป็นเรื่องปกติของเพิ่นแต่สำหรับเฮานี่ก็ถือว่าเป็นความทันสมัยอีกครั้งแรกนี่ครั้งแรกได้เคยมานี่พี่น้องเอ้ยนี่
แต่ว่า แม่น ไปไอคอนสยามตอนนั้นก็ตื่นเต้นแล้วมันหันมีอยู่ใต้ดินอีก
จริง
บ่เคยเห็นเด้
บ่เคยเห็นใต้ดิน เอ้ย
มันบ่มีเลยอยู่บ้านก็
ก็บ่มีบ้านเฮาแต่ว่ามีรถไฟความเร็วสูงแต่อ้ายก็บ่เคยไปดอกน้องเคยไปบ่ บ่เคย
บ่เคยคือกันเห็นอยู่อันเขาออกข่าวแต่บ่เคยไปคือกัน
ตอนนี้ก็ถือว่าเฮาขึ้นรถไฟฟ้าจากสถานีสนามชัยเนาะพี่น้องเนาะไฟฟ้าใต้ดิน MRT เฮาจะไปสถานีสุขุมวิทเพื่อจะไปต่อกับ สถานี BTS สายสีเขียวส่วนมันจะไปไสเฮาก็ต้องไปเลือกอีกทีหนึ่งเฮาจะไปฝั่งคูคตจะไปฝั่งสมุทรปราการก็ไปเลือกเบิ่งเส้นทางว่าเฮาสิไปไส
โดย
ที่จริงแล้วก็ง่ายเด้การเดินทางเมืองไทยถ้าเฮา วางแผนก่อนการเดินทาง
ถ้าผู้บ่ฮู้ก็ยาก
และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่อ้ายอยากจะให้น้องรู้ เบิ่งในพื้นน้อง บ่มีขยะเลยเด้ ความสะอาด
สะอาดสะอาดงามตาเลย
ความสะอาดทั้งที่มีผู้คนหลายนี่แหละคือจิตสำนึกของคนไทยที่เพิ่นปลูกฝังเนี่ย เพิ่นจะไปไสมาไสเพิ่นจะบ่ถิ่มขี้เหงื่อชะทรายเด้ น้องเห็นบ่
บ่เห็นมีขี้เหงื่อเลยแม่นแล้วสะอาด
ที่ต่างกันบ่กับสิ่งที่น้องเคยเห็น
ต่างกัน
รถมาแล้วรถมาแล้วไปกันเด้อพี่น้องรถมาแล้ว
เอาเงินทางนี้ก่อนลงนะ
รถมาแล้วรถมาแล้ว บุยบุย น้องเกสรด้านในอาจจะบ่ถ่ายวิดีโอเด้อเพราะว่าจะเป็นการรบกวนผู้โดยสารท่านอื่น
กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ
การพอนี้
นี่เกิดดูเด้อเขาจะอย่างนี้เขาจะซื้อ เพราะบางคนมาไม่รู้ว่ามันคืออะไร
วัดมังกร
ฝั่งไหนเนี่ย
สุขุมวิทพอแล้ว
ไป
ไปทางนี้บ่
ไปฝั่งนี้ ฝั่งนี้
เดินเลย ไป
โอ้ยเกสร เป็นไงเมาบ่ เมานิดนึงเอานั่งก็ยืนก่อนยืนก่อนหายเมา ตอนนี้เราสถานีปลายทางที่เราจะมาแล้วเด้ เป็นสถานีสุขุมวิทหรือว่าสถานีอโศกที่คนไทยเป็นถูกกัน เดี๋ยวน้องจะขึ้นไปด้านบนน้องจะ ตะลึงกว่านี้เด้ ไปฟังนี่ก็ได้ย่างเมืองตามนี่แต่ขึ้นตามบันไดเลื่อนเนาะพี่น้องในการขึ้นบันไดเลื่อนนะ เนี่ยคือบันไดเลื่อนจะขึ้นไป แมน สถานีอโศก เอ้า มา แน่เก่งเลยเด้เนี่ย ไปทางไหนเนาะมาที่นี่ตรงไปนี่ละ
คนหลายแบบนี้ซุมื้อบ่
ฮะ
คนหลายแบบนี้ซุมื้อบ่
โอ้หลายหลายเสมอเด้
เอ้า แต่เราขึ้นมาเมื่อกี้
ใช้ละเหรียญน้องนะ
ย่างอยู่ถุง
เดี๋ยวน้องเกสรขึ้นไปแล้วน้องเกสรจะตะลึงเฮ้ย เขาขึ้นมาจากใต้ดินได้ยังไง
มันฮอดอันนี้คนเทิง เขาก็คิดว่ามัน
น้องชิดขวาเด้อน้องเกสรยืนชิดขวาเด้อ
ของ ทางออกคือไสทาง
นี่คือทางออกเลยเด้อน้อง
มันมีหลายทางแต่เห็นแต่เขียนว่าทางออก เนาะ ยังมีลิฟต์บ่แม่นมีบันไดเลื่อน
บันไดเลื่อนอีกแล้วไปเดี๋ยวขึ้นบันไดเลื่อนน้อง เดี๋ยวจะทะลุขึ้นไปบนดินแล้วพี่น้องเอ๋ย ให้น้องเกสรเพิ่นถ่ายรูปไปซะก่อน น้องเกสรขึ้นมาบนดินเดี๋ยวนี้ เงินบ่ ไปเดี๋ยวขึ้นไปทางนั้น
ลงแต่พูน ไปดูนี่เลย
จะเป็น รถไฟลอยฟ้า แล้วก็ถ่ายตรงนี้แล้วก็ถ่ายให้เห็น เพราะว่าเรากำลังขึ้นมาจากใต้ดินใช่ไหมกำลังจะไปรถไฟ
จากใต้ดินเขาขึ้นมาบนดินเดี๋ยวนี้น้อง ตอนนี้เขาอยู่ที่ รถไฟฟ้า BTS แล้วลอยฟ้าแล้วพี่น้องเอ๋ยก็ถือว่าสำเร็จมาฟังนี่ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นห้าง Terminal 21 สาขาอโศกได้เป็นห้างที่หรูหราเด้น้อง
ใต้ดินก็มี ทางเทิงก็มี
เขาจะมองเห็นฝั่งนี้รถไฟฟ้าฝั่งนี้ จะน้องยังไงฝั่งนี้ นี่แหละคือสิ่งที่อาอยากให้น้องเห็นเนาะ ตรงนี้น้องเกสรตรงนี้ ให้น้องมองไปเบิงรถไฟฟ้าเด้อ อันนี้แหละคือรถไฟฟ้าที่ อาอยากให้น้องได้เห็นนะ จากใต้ดินแล้วขึ้นมาบนดินนะ ด้านล่างอายว่ามันอึดอัดกว่าเด้ เวลาเขานั่งรถน้องว่าบ่ อันนี้คือ BTS บนดินที่เป็นรถไฟลอยฟ้า
BTS
แม่นี่คือสถานีอโศก เห็นบ่ ฮะ อันนี้แหละคือสิ่งที่อาอยากให้น้องได้เห็นและอาได้พามาแล้วครั้งแรกของชีวิตน้องเกสรที่ได้นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินเอาน้องรู้สึกแบบใด เอาความรู้สึกก่อน
มันตื่นเต้นน่ะแล้วก็ มันก็ <laughs> ตื่นเต้นแปลกตาหลาย
ถ้ามีหมู่เบิ่งกันนี่นะมีหมู่อยู่บ้านเบิ่งฝากบอกหมู่แหน่ว่าเป็นจังไดได้มาแล้ว
อันเดมาก็ทุกคนสิแบบ แปลกตาแปลกใจทุกคนแล้วกันมันความไวนะไว ไวอีหลีแต่ว่าอันเก๋ก็บ่ฮู้ว่าตอนลงกับตอนมาฮอดปลายทางมันไกลกันส่ำเลยแต่ว่ามันก็นั่งมันขี่บ่ได้ดน
เอาสิ
<laughs> แล้วก็ฮอดละ
เกสรถ้ามีหมู่อยู่บ้านที่เบิ่งน้องอยู่ตรงนี้สิฝากถึงหมู่จังไดตอนนี้เอ้า
อืม
หมู่เอ้ยหมู่สนิทกันน่ะนะ ทักทายหมู่เนี่ยที่หมู่เบิ่งอยู่ตอนนี้
ตอนนี้หมู่ได้ขี่อันรถไฟฟ้าใต้ดินเลยเด้อ
ท่านผู้ชมความตื่นเต้นของน้องเกสรบอกยังก็บ่ถึกเลยตอนนี้ อ่ะ
<laughs>
ตอนนี้ความตื่นเต้นของน้องเกสรบอกยังก็บ่ถึกเลยพี่น้องเอ๋ยหลังจากที่อ้ายเนาะบ่าวโบได้พาน้องนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินแล้ว นะ จากสถานีสนามชัยเข้ามาจากวัดพระแก้วเนาะถือว่าความฝันเฮายังบ่ทันสำเร็จจะได้เข้าไปกราบไหว้พระแก้วตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดจุดๆนี้แล้วบ่าวโบเองก็สิแยกกับน้องเพิ่นเพราะว่าน้องเพิ่นจะกลับบ้านเนาะ และก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้อีกแบบหนึ่งนะในเมื่อมาเมืองไทยแล้วต้องสัมผัสกับสิ่งตื่นเต้นและก็สิ่งที่แปลกตานะถ้ามีหมู่เบิ่งอยู่บ้านก็อยากฝากบอกหมู่จังไดว่าน้องได้ขึ้นรถแล้วหมู่สนิทกันจังซี่
โดยก็เยอะเฮอหมู่ลองมาขึ้นนั่นแบบเกสรมองเนาะทุกคนว่ามันตื่นเต้นแล้วก็มันก็ประทับใจเพราะว่าความไวมันไวแล้วก็ฮอดเร็ว แล้วก็อยู่อันใต้ดินน่ะ เย็นเย็น <laughs> แม่น
นะ เอาล่ะพี่น้องตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเวลาค่ำแล้ว2 ทุ่มกว่าๆแล้วน้องก็จะกลับบ้านแล้วบาวบูเองจะขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกับบาวบูและน้องเกสรอีกคลิปหน้าคลิปต่อไปเนาะเพราะว่าน้องเกสรยังจะอยู่เมืองไทยอีกเกือบ10 กว่ามื้อเนาะ
โดย
ว่าจะมีเรื่องราวแบบใดที่น้องจะได้พบพ้อและสัมผัสกับสิ่งที่แปลกตาเพื่อจะเอาไปเล่าขานให้คนอยู่บ้านพ่อแม่พี่น้องที่บ่ได้มา เอาล่ะพี่น้องก่อนจากนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องน้องสาวเกสร
โดย
ช่องอีหยังน้อง
ช่องเกสรสาวผู้ไทย Channel จ้า
เดี๋ยวบาวโบจะปักหมุดไว้ด้านล่างเนาะให้ทางผู้ชมเขาไปติดตามและรับชมน้องสาวน้ำแน่เป็นกำลังใจเนาะก่อนจากนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญนะสนับสนุนบาวโบเนาะและการน้องสาวแตงอ่อนอุ้ย <laughs> น้องสาวเกสรพี่น้องเอ๋ยโดยการบอกกดขามโฆษณากันแล้วกันเพื่อจะเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะฝากเป็นกำลังใจกับคนที่บ่เคยมาสัมผัสและความตื่นเต้นที่ทางผู้ชมเห็นอาจจะเป็น
โดย อธิบายก็บ่ถูก
สิ่งที่กากาเกินเนาะอาจจะเป็นความตื่นเต้นที่ออกมาจากใจเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่คือความใสซื่อบริสุทธิ์ของน้องเกสรสาวลาวสาวผู้ไทย ไปแล้วน้องสบายดีสวัสดีครับสบายดีน้องบ๊ายบายไปแล้วเด้อ
โดย
เมื่อแล้วพี่น้องลากันตรงนี้เด้อ
บ๊ายบายน้องก็สิกลับกับเอ้ยละบัดนี้